ครับ
<coughs> ซึ่งตรงนี้เนี่ย คนพวกเขานะฮะหมายถึงว่าในเครือข่ายพวกเขาที่เป็น commentator ไม่ว่าจะเป็น สุขุมนวลสกุล
ฮะ
นะมันมีภาพอยู่ภาพอันนี้อเมริกาอันนี้สลิมที่อเมริกา ตั้งได้ประมาณสัก7 นาที
ครับ
ตำรวจการบังคับไปถอดหน้ากากแล้วก็ไล่กลับบ้าน
อืมเดี๋ยวเขากลัวไปล้มประธานาธิบดีเขาอีกใช่ไหม
ใช่ นะอันนี้ตลาดไทย
เออ
ที่อเมริกาอันนี้ของอเมริกานะฮะ
ครับ LA เหรอ
กาเชียร์เนี่ยคุณเกิก เดี๋ยวเลยไปแล้วเนี่ยคุณเกลิกคิดว่าม็อบลักษณะอย่างเนี้ย
ครับ
เป็นไปได้ไหม
มันนี่มันขบวนพาเหรด
เขาเดินไปไหน
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่นี่มันเป็นมันไม่ใช่มันน่าจะเป็นขบวนพาเหรด
อะ นั่นแล้วคุณดูนะคือมุมมองนี้นี่คือ World Trade
ครับ
ลาน World Trade ที่เขาไปรวมตัวกันเขาบอกมีไปราวๆเกือบพัน
ครับ อืม
นะ ตรงแกนกลางที่เป็นแถวเข้าแถวเข้าคิวเนี่ย
ครับ
ถ้ามองตรงนี้โดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรโอ้คนพวกนี้มีระเบียบมีวินัย
อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดคนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเมือง
ครับ
นะฮะตรงนี้มันจะแบ่งเป็น 2-3 ส่วน
อืม
ส่วนที่เป็นสลิ่มในโซเชียลมีเดียที่เป็นไฮโซ
ครับ
จะอยู่ฝั่งของเซ็นทรัล
ครับ
สลิ่ม
อืม
ที่ธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป
ครับ
นะฮะจะไปนั่งอยู่แถวๆนั้นน่ะตรงต้นไม้สมทุพุ่มไม้น่ะ
อ่าครับ
นะคือก็ไปจับกลุ่มคุยกันธรรมดาปกติ
อ่า
ส่วนตรงกลางๆที่เป็นแกนกลางเนี่ยไม่ใช่สลิ่ม
ครับ
แต่เป็นทวทที่เอามาจากสนามหลวง
อืม <laughs> อ๋อนี่ใช่ไหม
นี่ฮะ
อ๋อเข้าแถวเป็นระเบียบไง
นี่คือลักษณะที่ว่าเขาเอาทุกอย่างมาผสมผสานกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นี่คือการ ก็เรียกว่านะฮะการทำม็อบที่
ครับ
ใครจ้างมาบอกผมก็ไม่เชื่อว่าไม่ได้จัดตั้งไม่ได้จ้าง
อืม
ว่าเป็นอิสระเป็นเสรีเป็นความคิดจากโซเชียลมีเดียแล้วจะมารวมตัวกันพับเป็นอย่างเนี้ย
ครับ อืม
เป็นไปไม่ได้เลย
แล้วเข้าแถวเป็นระเบียบมากเลยอ่ะ
ใช่เนี่ยไอ้ผ้าไอ้ ผ้ายาว 2-3 ผืนนี่นะฮะ
ครับ
ก็คือผ้าที่ติดอยู่ที่สนามหลวง
ครับก็เอามาด้วย
ที่เกียรติเขียน
เอามาเลย
เอามาติดด้วย
อืม
นะครับแล้วก็
ไม่ประหยัดงบประมาณขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ไอ้พวกนี้
เฉลิมไม่พูดทำไมเรา
<laughs>
พี่เหลิมผมไม่พูดทำไมไม่น่าเชื่อใช่ไหม
ครับ อืม นะครับ
นะแล้วคนพวกนี้ตอนนี้ เขารู้ ไอ้เขาเรียกปฏิทิน
ครับ
นะครับเขาพยายามจะทำเรื่องทุกอย่างเนี่ยให้มันเกิดพีคเหมือนกับกรณีวันที่ 20 ที่ สนธิบุญยกรินเนี่ย
ครับ
บอกว่าถ้าเกิดเขาไม่ออกมารัฐประหารวันที่ 19 เนี่ย
อืม
วันที่ 20 เสื้อแดงเสื้อเหลืองจะเข้ามาปะทะกันเขาเลยต้อง
ตอนนั้นมีเสื้อแดงเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวคนรักทักษิณ
อ่า
กับฝ่ายเสื้อเหลืองเนี่ยจะมาปะทะกันประชาชนจะตีกัน
ครับ อืม
ก็เลยต้องยกกองทัพออกมาเนี่ยมาขวางซะก่อน ในวันที่ 19
ไม่มีนะตอนนั้นผมดูไม่มีคือหาเรื่อง
ก็คือเขาอ้างแต่ถามว่ามีไหมก็ต้องตอบว่ามี
ครับ ครับ
คือในช่วงก่อน 19 กันยายนเนี่ยกลุ่มคนรักทักษิณก็รวมตัวจะในฐานะนาม
อืม
กลุ่มใหญ่เรียกว่าคาราวานคนจน
ครับ
นะฮะก็มีเขาเรียกอะไรมีม็อบอยู่ที่จตุจักรอยู่ ขณะเดียวกัน
ที่เอารถอีแตนอะไรมา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วของกลุ่มสนธิก็อยู่ทางที่สามหลวง
ครับ
ก็อยู่ห่างกันนะคือมันไม่ตีกันหรอก
ครับ
แต่ว่าโอกาสที่มันจะปะทะกันเนี่ยมันจริงๆมันก็ไม่น่าจะมีนะ
มันจะมีได้ไง
เพราะว่าแกนนำของคาราวานคนจนเท่าที่ผมรู้จักเนี่ย
ครับ
ในช่วงนั้นนี่ก็ ไม่ใช่คนที่พอที่จะดึงมวลชนออกไปเฮทีเดียวทั้งหมดได้
เข้ามาเพราะว่าเข้ามาไอ้นี่กันทีนี้มันอะไรรู้ไหมพี่
มา ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยอย่างที่เมื่อวานใช่ไหมนี้เมื่อวาน
ใช่ที่
ใช่ไหม วันนี้มันไปทำเนียบ
วันอาทิตย์ ไอ้แก๊งเนี่ยเหรอ
แก๊งเนี้ย
อ๋อเหรอ
แต่ว่าไอ้กลุ่มที่เข้าแถวเป็นแถวเนี่ยนะมันใส่ชุด
อ๋อ เปลี่ยนนักเอาหน้าออก
แต่หน้ากากมีด้วยมีกลุ่มหน้ากากแล้วก็ไอ้ที่อยู่ตรงกลางอ่ะไอ้ที่มาเป็นระเบียบมาเป็นแถวเลยชักแถวมานั่นแหละ
อ๋อใส่หน้ากากด้วย กลุ่มทปท
มันก็ใส่ชุดเลยชุดคอมมิวนิสต์เก่า
ครับ ครับ
ปักหน้าอกว่ากองทัพประชาชน
ว้าว
<laughs> แล้วก็ไปทำหน้าอยู่หน้าทำเนียบอะไปปราศัย
ทำไมมันไม่ใช้คำว่ากองทัพปลดแอก
ไม่รู้มันอะไรของมัน
หรือมันยังแบกแอกอยู่
ครับนั่นแหละไอ้สิ่งที่มัน ก็ไม่เห็นเหรอไอ้คันไถมันอย่างนี้
ก็ใช่ไง
ครับ
ใช่ไหมมันยังแบกแอกอยู่คือพร้อมจะเป็นแบกแอกเป็นแรงงานมัวงานให้
ทั้งแอกทั้งเสลียง
มันเนาะ
แบกกันมาหมด
ถึงแบกเสลี่ยงอีกต่างหากใช่ป่ะ
เสลียงอีกต่างหาก
แล้วมันไปวันนี้ไปนี่
ก็นี่แหละ
ภารกิจคือ
ไปกดดันรัฐบาล
ให้ทำอะไร
นะคือ
ทำก๋วยเตี๋ยวให้มันกิน
สงสัยผมว่า มันคงหิวกันนะบอกอยู่ที่โน่นไม่ค่อยพอกินเท่าไหร่
ฮะ ครับ
นะฮะหลายๆเรื่อง
ฮะ
นะครับเรื่อง ที่เราไปคัดอะไรอ่ะเรื่องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็เรื่องเมน
เรื่องถวิลเปลี่ยนสี
ใหญ่ก็คือถวิลเปลี่ยนสี
อ๋อ จับไอ้ตัวถวิลเปลี่ยนสีเนี่ย
ครับ
เอามาเป็นตุ๊กตาเอามาให้เขาเตะเล่นกลางสนามละ
นั่นแหละเอานั่นละเรื่องนี้เลย
ไอ้แค่เรื่องของถวิลเปลี่ยนสีซึ่ง ศาลปกครองกลาง
ครับ
ตัดสินว่า ต้องคืนตำแหน่งให้เนี่ย
ครับ
แล้วก็เรื่องยังไม่จบนะคุณเกริก
ครับยังไม่จบยังไม่จบ
เรื่องยังไม่จบยังมีศาลปกครองสูงสุดอีกนะ
ครับ
แล้วรัฐบาลจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ยังไม่รู้เลย
มันเป็นเรื่องของรัฐบาลเขาบอกถ้าอุทธรณ์
เพราะรัฐบาลมีอยู่ 30 วันน่ะใช่ไหมยังมีเวลา30 วัน
เขาบอกถ้าอุทธรณ์จะทำไมนะพี่
จะไปยื่นปปช
อันนั้น
157
มันควายพวกนี้ <laughs> ก็หลุดหน่อย
มันไม่ใช่หรอกคือ มันยังไงคุณเกิด
ครับ
สมมติคุณเป็น4 4 4 9 40เงี้ย
ครับ
นะ เกิดทำงานกับรัฐบาลไม่ได้กับเจ้านายไม่ได้เนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องเอาคุณไปนั่งที่อื่นที่ไม่เกะกะขวางนาขวางหูขวางตากันเพียงแต่เขาไม่ทำร้ายจิตใจถึงขนาดว่า
ปลดหรืออะไร
ปลดหรือทำอะไรแล้วแต่เนี่ยใช่ไหม อันนี้เรียกว่าดีที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่าอะไรรัฐบาลทุกรัฐบาลมาเนี่ย
ดีที่สุด ครับ
ทำเกือบทุกรัฐบาล
มาถึงเขาก็ต้องเปลี่ยนเอาคนเขาเข้ามานั่งเพราะว่าไม่งั้นเขาสั่งการบัญชาการไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ
เอาทวีเบญศรีไปนั่งอยู่ในที่ประชุมครม.
ครับ
ที่ประชุมความมั่นคงเนี่ย
อืม
ถามทีฮะถามตรงไปตรงมาแล้วมันคุณเกริก
ครับ
ความลับมันจะรั่วไหม
ไม่รู้หรอกทวินเปลี่ยนสีก็ไม่พูดให้ใครฟัง
ยกเว้นถาวรเสนเนียม
เนี่ยความเลวระยำของเขาเนี่ย
ใช่ไหม
เรามองตรงนี้ด้วยนะพี่นะ เรามองตั้งแต่ไอ้สมัยคุณหญิงเป็ดเหรอ คุณหญิงสร้างบ้านนั่นนะ
เมธาการนะ จารุวรรณเมธาการ
ก็เกาะเก้าอี้แน่นเหนียวเลยปลดก็ไม่ยอมไป้
โอ
ขนาดนั้นล่ะคล้ายกัน
ไม่คุณ ผมก็ไม่อยากจะพูดนะคือลักษณะที่ว่าคนพวกนี้เนี่ยเข้ามาสู่ตำแหน่งได้เนี่ย
ครับ
จนได้ตำแหน่งมีตำแหน่งมีหน้าที่มีเงิน
ครับ
เดือนประจำที่แบบโอ้โห
อยู่กันอย่างสบายนะ
อิจฉา ใช่ไหมรถประจำตำแหน่งอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม
คือไม่อยากออกพูดง่าย
แล้วพอเสร็จถึงเวลาถึงวาระจะต้องออกไม่เอาตะเกียกตะกายใช่ไหม
ๆครับคือสังเกตมาตลอดหลายหลายคนเลยนะ
ครับ
ที่มาอยู่กับไอ้พวกระยำตำบอลพวกนั้นนะมาอย่างพวกประชาธิปัตย์ฝ่ายอามาตย์เลวทั้งหลายเนี่ยนะมันไม่ยอมบอกก็ถึงอามาตย์เนี่ยมาถึงพยายามรักษาอำนาจ
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วดูเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
อืม
แม้กระทั่งมันไม่ได้เป็น รัฐบาลแล้วเนี่ยนะ
อืม
ก็ยังมี คณะรัฐมนตรีเงา
เงา
ที่ก็ยังคนนี้ยังเป็นรัฐมนตรีคือยังฝักใฝ่อยู่แต่ในตำแหน่งของรัฐมนตรีอะว่าเป็นนู้นเป็นนี้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะ
ใช่ อ่า อ่าฮะ อืมครับ
เป็นเงาเป็นอะไร ผมดูแล้วบอกตรงๆนะฮะว่าทุเรศลูกตามากเลยคือเห็นตรงนี้ มันตั้งแต่ผมก็พวกเราก็มันก็
ไม่
อายุพอสมควรแล้วนะแต่ตั้งแต่ผ่านมานี่ไม่เคยเห็นไง
ก็มันหน้ามันหนาไม่เท่ากันไง ยางบนใบหน้าเนี่ย
ครับ
แต่ละคนมนุษย์แต่ละคนมียางบนใบหน้าไม่เท่ากัน
ครับไอ้พวกนี้ถ้า ขอยางมันมาผสม
โอ้ยไม่เอาเสียมั้ง
ซีเมนต์แล้วไปสร้างถนนได้นะ คือ ถ้าสายสระบุรีนี่มันทุกหนังนะมันพังเรื่อย
อ๋อเออใช่
ถ้าขอยางมันมาผสมแล้วสร้างนี่ผมเรียกถนนทนมากนะอยู่เป็นหลายสิบปี
ทั้งหมดประชาธิปัตย์พอไหม
น่าจะพอคนเดียวก็พอแล้วชวนกับอภิสิทธิ์เนี่ย
เออนะ
สุเทพสามคนเนี่ยยางสามคนนี้เนี่ย
ใช่ไหม ก็ตรงกรณีของเนี่ยของกรณีของถวิลเปลี่ยนสีเนี่ย
ครับ
นะครับคือตอนนี้เขาเอากรณีของถวิลเปลี่ยนสีมาวางตั้งบนโต๊ะ
ครับ
แล้วคุณรู้ไหมใครเล่นบ้าง
ครับ
ณรงค์ กันจันทิก
อืม
ออกมาเล่น ฟ้องเลย ถ้าท่านนายกไม่ยอมทำตามนะคุณมายื่นกับปปชเลย
ครับ อืม
ผิดตามมาตรา157 ไอ้นี่มันเป็นองค์กรอิสระนะ
อืม ครับ
มันยืนชัดเจนแล้ว
เอามาชี้นำ ครับ
ชัดเจนแล้วกูยืนเป็นปฏิปักษ์ต่อคน ตรงข้ามกับฝ่ายรัฐบาลแน่นอน อภิสิทธิ์ฟ้องเลย
อืม
ถามตรงไปตรงมานะครับท่านผู้ชมฮะ ถ้าเขาฟ้องจริงๆเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามัน
ครับ
คือตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเอาทุกอย่างมาประมวลกันเข้าหากันนะฮะ
ครับ
เอาไล่มาตั้งแต่ไอ้ที่ไอ้จิ้งจกอะชัยวัฒน์
อืม
สินธุวงศ์เนี่ยเอาม็อบมาแล้วผิดคิวเข้ามาแล้วก็ไปไหนหมดว่ายังหาคนไม่เจอเนี่ยนะ
อืม ครับ
จนมันต้องมานั่งรอคนหน้าขาวมาปลุกม็อบรอทหารออกมาสร้างสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ย แล้วก็มาวันนี้เอาไอ้ทวีเปลี่ยนสีเนี่ยมาวางตุ๊กตามาวางเนี่ยนะ
ครับ
ผมยังมองไม่เห็นเลยว่าเขาจะล้มรัฐบาลด้วยวิธีไหน
ครับ
กรณีของปปชบอกส่งมาสิตาม 157ถ้าสมมุติว่ารัฐบาล
อืม
อุทธรณ์
อืม
ทวีเปลี่ยนสียื่นกับปปช ให้เล่นงานนายกรัฐมนตรีในมาตรา157
มันมีขั้นตอนไม่ใช่เหรอ
ก็อย่างนี้ฮะคือประเด็นมันอยู่นี่คุณเกริก
ครับ
คือกรณีถ้าเกิดปปช
ครับ
นะเขาคาดหวังแค่นี้เองนะท่านผู้ชมฮะถ้าปปชรับเรื่อง ว่า มีคนร้องเรียนนายกรัฐมนตรี
อืม
แล้วเอาขึ้นเป็นคดี
อืม
นายกรัฐมนตรีจะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่นะ
อืม
นี่คือประเด็นฮะท่านผู้ชม
นี่แล้วใครเป็นคนเรียกร้องให้สอนให้ไอ้พวกนี้มันหวยติ๋วหวยติ๋ม
แม่ผุยติ๋ม เนี่ยก็นี่คือ การตกลงจันทิกเป็นคนมาบอกเอง
คืออย่างนี้นะ
นะครับ
ผมมองแล้วเนี่ยนะพี่น้องประชาชน
ครับ
ว่าองค์กรอิสระบ้านเรานี้มันไม่ใช่เรียกว่าองค์กรอิสระละ มันเป็นองค์กรที่มันอยู่ในฝักใฝ่ของไอ้กลุ่มที่เป็น อริกับฝ่ายประชาธิปไตยเห็นเป็นเครื่องมือของเขา
เครื่องมือของ กลุ่มอำนาจเก่าที่ต้องการที่จะไม่ให้ประชาธิปไตย
ครับ
เกิดขึ้นในประเทศนี้
นี่คือสิ่งที่เขากำลังทำถูกต้อง
ถูกไหม ใช่ไหมฮะ
ครับ
นะฮะ เพราะตรงนี้นี่มันถ้าเกิดมันทำอย่างนี้คุณเกิดคิดว่ายังไงถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นไปตามคิวที่การรณรงค์ทิกมันต้องการเนี่ย
มันทำไม่ได้หรอกเพราะว่า ทุกอย่างมันมีขั้นตอนไงนายกก็มีสิทธิ์อุทธรณ์ก่อน
ก็มันบอกอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดนายกอุทธรณ์
นะฮะ
มันจะยื่นฟ้องปปช
ครับ
นะ step ของมันฮะคือถ้านายกอุทธรณ์เพราะว่าตอนนี้แนวทางอุทธรณ์มาแล้วเพราะว่าทาง โฆษกของรัฐบาลก็มาบอกแล้วว่าคงจะต้องอุทธรณ์
ครับ อุทธรณ์แน่นอน
นะอุทธรณ์
ครับครับ
ถ้าอุทธรณ์ปั๊บเนี่ย ไอ้การตกลงบอกคุณทวีเมธศรีมาฟ้องปปชเลย
อืม ครับ
ถ้าฟ้องปั๊บเราก็จะรับเรื่องพอรับเรื่องเสร็จปั๊บ แต่ถ้าการณรงค์จันทิกพูดอย่างนี้นะฮะ
ครับ
อันนี้ทัศนะผมนะ
อืม
ผมฟันธงเลย หมาเห่าใบตองแห้ง
กล้าหรือเปล่าถามแค่นี้
ใช่ผมเอาหมาเห่าใบตองแห้งเอา
กล้าหรือเปล่า
เพราะนี่อันนี้ดูจากนิสัยใจคอกันที่รู้จักหมายถึงเห็นในแวดวงทางการเมืองเห็นมั้ยเนี่ยพฤติกรรมในการทำงานอย่างวันนี้ล่าสุดวันนี้
ครับ
แค่เจอไอ้ทางอะไร สมาพันธ์สื่อของเล็กบ้านดอนไปตั้งเวทีอยู่ที่ปปช
ฮะ ครับ
ไปทวงคืนเรื่องไอ้เมื่อไหร่จะเล่นเรื่องปลสสักทีจะจัดการเรื่องปลสสักทีซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องปลส
ปลส ครับ
แค่ตรงนี้นะวันนี้การตรงอาทิตย์ยังมาออกมาให้ข่าวเลยว่าคดียังไม่จบยังไม่สิ้นเดี๋ยวจะต้องเชิญคุณ พงษ์พิสิทธิ์พงษ์เสนาเข้ามานั่งฟังการแถลงข่าวด้วย
อืม